สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
โอ้สวัสดีครับคุณชีหางเปีย
ได้เวลามาสะบัด
<laughs>
ให้สนุกกับพวกเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่า
คู่กัดสะบัดข่าวเอาสะบัดอีกสักที
ว เอ้าเอ้า
นี่ให้ได้ดูโอ้
มันก็ตีหน้าเหมือนกันนะคะ
<laughs> เอาคุณผู้ชมฮะ
แม่คนชักยุอย่างจริง
สนุกสนานกับพวกเราแบบนี้ผมชนะและคุณชิสาแน่นอนฮะเรื่องราวข่าวสารมีให้ได้ติดตามรวมไปถึงอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมจัดรายการไปกับพวกเรากันด้วย
ค่ะ จริงค่ะ
ร่วมกันแซวทรงผมของคุณชิสากันหน่อย
ทำไมต้องมาแซวทรงผม
อ๋อเปียสวยเอาดูดิเห็นไหมเออเห็นไหมมันเป็นจะงอยเป็นจะงอยผมชอบนะ
นี่ เดี๋ยวค่ะ นิดนึง นี่พี่ช่างต้องภูมิใจนะวันนี้เนี่ยทำให้อย่างดีเลยนะ
โอเค สวยมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่สนใจในทรงผมของดิฉันแต่มันมีเรื่องให้สนใจมากกว่านั้นเยอะแยะ
นะ ไลน์มา เรื่องของสภาพอากาศถูกไหม
จริงค่ะคุณชนะ
คือเราก็บ่นเรื่องของฝนตกกันเยอะแต่มาครั้งนี้ไม่ได้บ่นนะคุณผู้ชมแต่มาฝากเตือนฮะเพราะว่าอะไรเขาคาดว่าปีนี้น้ำเหนือน่าจะมาเร็วมันทำให้เกิดเหตุการณ์หนึ่งคือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเขาบอกว่าต้องเร่งระบายน้ำ
ค่ะ
เดือดร้อนฮะชาวบ้านที่เขาหาปลาอยู่ท้ายเขื่อน
ค่ะ
เขาต้องรีบแล่นเรือหนีกระแสน้ำเลยครับ
ตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาได้เร่งระบายน้ำครับ ใต้เขื่อน ใต้เขื่อนโปรดระวังครับ ถอยถอยไม่ไหวเงี้ยไม่สู้ น้ำแรงจัดโอ้โห คลื่นอย่างใหญ่ครับ ดับไหม
โอ้
หูย
ถอยดีกว่า
ค่ะไม่เอาดีกว่า
ถูกครับคุณชิสาจะไปอยู่ไหวยังไงฮะโอ้โหดูกระแสน้ำมาแรงขนาดนี้
ตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาได้เร่งระบายน้ำครับ
จริง
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ในคืนวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะกระแสน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทฮะแรงมากจริงๆตามภาพที่เห็นฮะเพราะว่าอะไรทางเขื่อนเขามีการเปิดบานประตูปล่อยน้ำสูงขึ้น
ใต้เขื่อน ใต้เขื่อนโปรดระวังครับ ฝากติดตามทุกคนบ้านนะครับ
มันชี้ให้เห็นว่าปีนี้น้ำเหนือมาเร็วแน่ๆ
ใช่ค่ะ
ต้องรีบปล่อยออกไม่งั้นน้ำที่มันกักอยู่มันเต็มเขื่อน
ตอนนี้
มัน
เออค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยาได้เร่ง
อันตราย
ใช่
ต้องเร่งระบายน้ำออกแบบนี้นี่แหละครับ
ระบายน้ำครับ ใต้เขื่อน
ค่ะ
ปัญหาคือชาวบ้านที่เขาออกไปหาปลาหลังเขื่อนที่
ใต้เขื่อนโปรดระวังครับ
อืม
เขาถ่ายคลิปมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ต้องรีบแล่นเรือหนี
เออ
ไม่กล้าไปเสี่ยงกับกระแสน้ำเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้แล้วก็ฝากเตือนไปยังชาวบ้านที่อยู่
ค่ะ อืม
ตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยา
ท้ายเขื่อน
ค่ะ
ได้เร่งระบายน้ำครับ
อันนี้อาจจะต้องรีบเตรียมตัวรับมวลน้ำ
ใต้เขื่อน
ใช่ค่ะพอเขาปล่อยออกมาแบบนี้ก็อาจจะกระทบต่อการทำมาหากินการดำรงชีวิตน่ะนะคะ
ใต้เขื่อนโปรดระวังครับ
ครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศให้เตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนมู่หลานนะคะ
อืม
คือตอนนี้เป็นฉบับที่ห้าแล้วนะคะ
อืม
ลงเอาไว้นะคะในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าใช่
โอ้ เมื่อไม่นานนี้เองนะ
คือพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังเป็นพายุโซนร้อนชื่อมู่หลานแล้วนะคะ
ครับ เออ
มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางเนี่ยนะคะคุณผู้ชมประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็จะมีผลถึงไทยด้วยนะคะถ้า นับวันคือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมดังนั้นแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกระวังค่ะจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านรวมถึงพื้นที่ลุ่มด้วย
อืม อย่าได้ประมาทนะ
อ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เตือนกันค่ะ
หลายๆคนนะคิดว่าบ้านเราเนี่ยก็โดนน้ำท่วมเป็นประจำ แต่มักจะโดนแค่หางๆของพายุ
ค่ะ อืมแต่
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยพายุเวลามันเข้ามาจากทะเลเนี่ยมันมักจะปะทะกับประเทศเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ เออถูกมันมีแนวกั้นอยู่นะคะแต่ว่ารอบเนี้ยช่วงสิงหากันยาตุลาเนี่ยเป็นช่วงพายุแล้วอ่าอาจจะมีผลกระทบมากขึ้นหน่อยยังไงเตรียมรับมือกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงรู้ก่อนร้อนหนาวไทยรัฐทีวีด้วย
อืม ครับ อืม ติดตามกับนางฟ้าพยากรณ์คุณชิสาและคุณสุภัสรา
ค่ะ ใช่ค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ
ครับ
อ่ะนอกจากเรื่องสภาพอากาศที่เตือนกันแล้วเรื่องของข่าวปลอมข่าวเฟกเนี่ยต้องเตือนเป็นเหมือนกันนะ
อืม อะฮะ
เดี๋ยวนี้หลั่งไหลมาเยอะแยะไม่รู้อะไรมาจากไหนล่าสุดเนี่ยมีการส่งแชร์กันว่าคุณสามารถยืมเงินจากแอปเป๋าตังได้เป็นแสนเรื่องนี้ไม่จริงค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ย เอาไปจริงเหรอ
ไม่จริงอย่าไปหลงเชื่อนะ
โอ้ผมรีบ <chuckles> ผมรีบเลยถ้าเป็นจริง <laughs>
แหมเห็นเงินแสนแล้วตาโตนะคุณคุณอ่านให้ดีก่อนเนี่ยบางคนอาจจะได้ข้อความแบบนี้
เออ ครับ
ไม่ถูกนะคะคุณผู้ชมอย่างเพจนึงเนี่ยโฆษณาเอาไว้ว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ยืม หนึ่งแสนบาทคือสามารถถอนเงินจาก เอ ที เอ็ม ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
เรื่องนี้ค่ะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะธนาคารกรุงไทยเนี่ยบอกว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเท็จค่ะ
อย่าไปเชื่อ
อย่าเชื่อเลยนะคะ
แล้วทางหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงธนาคารกรุงไทยเขาย้ำมาเลยนะ
เออ
ขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว
ค่ะ
แล้วขอความร่วมมือด้วย งดแชร์เลยนะ
ค่ะ
งดส่งต่อนะ นี่มันเป็นการส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จทางสื่อโซเชียล
อืม ค่ะ
โอ้โห ถ้าส่งต่อเดี๋ยวคนเขาจะเชื่อกันไปใหญ่
เออ
แล้วถ้ามีข้อสงสัยติดต่อโดยตรงเลย กับทางเว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทย
ค่ะ ค่ะ
หรือ Facebook กรุงไทยก็ได้
อืม
หรือไม่ก็โทรไปเลยไหมล่ะ
ศูนย์สองหนึ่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 ง
ผมว่าตอนนี้นะ ปลายสายของธนาคารกรุงไทยเนี่ย
สายไม่ว่าง
น่าจะสายไม่ว่างแล้วนะ
เข้า Facebook ละกัน Facebook กรุงไทยแคร์
เอาไปดูกันละกันว่ามันไม่ใช่ข่าวจริง
เนาะ ค่ะ อืม
อ่ะ มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ใกล้จะวันแม่แล้ว
ค่ะ
หลายคนเขาก็ต้องมองหาดอกมะลิที่เป็นพวงดอกมะลิเลยนะ เอาไปให้คุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้มันทำให้เกิดอะไรรู้ไหม พวงมะลิดอกมะลิ
ค่ะ
มันขาดตลาด
โอ้โหราคาแพงด้วย
ใครจะเชื่อครับกิโลกรัมละ
เออ
หนึ่งพัน สำหรับดอกมะลิครับ
อุ้ย
มันแพงแบบระเบิดเถิดเทิง
โอ้โฮ
เรียกได้ว่าตอนนี้ใครปลูกมะลิยิ้มเลย
รวยเลยล่ะ
เอาเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะชาวสวนดอกมะลิในจังหวัดนครสวรรค์เขาต้องเร่งเก็บดอกมะลิส่งขายในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติสิบสองสิงหาคมนี้
ค่ะ
ตอนนี้ราคาดอกมะลินะมันพุ่งเกือบ หนึ่งพัน บาทต่อกิโลกรัมไปแล้ว
โอ้ขีดละร้อยอ่ะ
เราไปถามผู้ปลูกมะลิจริงๆนะไอ้ข้อมูลเนี้ยก็คือไปเจอกับคุณวันชัยกันหาหนึ่งในผู้ปลูกดอกมะลิในตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวบอกว่าสวนของตัวเองเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสักสามงานปลูกดอกมะลิเอาไว้ขายนี่แหละวันนึงก็ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมเหมือนเนาะ
อืม
และในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติปีนี้พบว่า ประชาชนมีความต้องการใช้ดอกมะลิจำนวนมาก
ค่ะ
แต่ผลผลิตมันมีน้อยไง
อ้าวมันสวนทางกัน
โอ้โห ดีมานกับ supply อ่ามันไม่ตรงกันซะแล้วไง
ซัปพลาย เอ อ ค่ะ
แล้วยังไงล่ะโอ้โหเขาบอกว่ายิ่งช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แปรปรวน
อืม
ร้อนบ้างสลับฝนตกบ้าง
ค่ะ
รวมถึงศัตรูพืชมันรบกวน
เออ
ดอกมะลิมันออกดอกน้อย
ค่ะ
ก็ทำให้ตอนนี้ราคาเพิ่มสูงขึ้นมาก
อืม
เชื่อไหมคุณผู้ชมจากเดิมเนี่ยดอกมะลิราคากิโลกรัมละ
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวก่อน ดิฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม
จริงห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
แล้วตอนนี้
ราคามันเกือบ หนึ่งพัน บาทต่อกิโลกรัมไปแล้ว
โอ้ยราคาดีดมากนะคะ
มันเป็นไปได้ยังไงครับ
โอ
เขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนกลางแย่งกันรับซื้อนะ
้ เออ
แล้วก็ให้ราคาที่สูงกว่าด้วย
อื้อหือ
ก็คือแย่งกันเลยอะ
มีสู้สู้ราคา
อารมณ์แบบนั้นเลยอะ
ค่ะ
ใครจะเชื่อ
นะคะ
กลับไปปลูกมะลิที่บ้านยังทันไหม
<laughs> น่าจะทันปีหน้าแหละคุณชนะ เอ้ยแต่จริงๆหลายบ้านนะก็ปลูกมะลิเอาไว้อยู่แล้วอืมบางทีก็เก็บมาบูชาพระหรือว่าให้คุณแม่บางทีก็ลอยน้ำบันเย็นดื่มก็ชื่นใจ
<laughs> จริง อืม งั้นบอกแบบนี้ดีกว่าเผื่อใครที่แบบว่าเอาปีนี้ถ้ามันแพงก็ไม่ซื้อดอกมะลิเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่สำคัญคือการแสดงความรักต่อคุณแม่นี่แหละ
ค่ะ อ่ะ ค่ะนะ
อืม
สิ่งของก็เป็นของแทนใจแต่ก็สำคัญน้อยกว่าความรู้สึกจริงๆของเราดังนั้นถ้าไม่ถนัดหรือไม่ลงทุนดอกไม้ดิฉันแนะนำอย่างอื่น
ใช่ ถูก Okay. อืม ยังไง
เค้ก
เออ
เค้กพวงมาลัยวันแม่ก็ได้
ก็ดี
ทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจเหมือนกับหนุ่มคนนี้ค่ะเอาเค้กพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่แต่คุณแม่ไม่ได้สนใจเค้กสนใจอะไรไปดู
เนาะ
โอ้คือค่ะแต่ว่า
เขาอยู่ท้ายวิดีโอ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
สองมือ
โอ้ สวยไหมคะ
สวย โอ้
โอ้
ยบาทหนึ่ง อ้ายก็ดีแต่ว่า คือนะ
โอ้ย
เค้กก็เค้กเถอะค่ะ
ไม่กินมันแล้วเค้กอะ
สนใจเอกข้างในเค้กมากกว่าแล้ว
อ่ะให้แม่ดึงออกมาใช่ไหม
เริ่มจากถวายถวาย
ถวาย
แม่เป็นเหมือนพระไงพระในบ้าน
<laughs> เอามามอบให้คุณแม่
เอามอบให้คุณแม่เอามอบเสร็จปุ๊บ
อืม
คุณแม่คะดึงตรงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
อุ้ย
แม่ก็ดึงสาวขึ้นมา
กี่ใบเนี่ย
โอ้โหนับไม่ถ้วนคุณชนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้คุณนับไปเถอะพรุ่งนี้ไม่รู้จะจบไหมแต่ดิฉันหาข้อมูลมาให้แล้ว
<laughs> ยังไง
นับเป็นเงินเกือบ ห้าพัน บาท
ไอ้ยะ
นี่เป็นเงินสาวมาสาวมาแบบนี้อุ้ยถูกใจเหลือเกิน
โอเค หมดหรือยัง
หมดและเงินหมดและ
เออ
แต่ยังมีอีกค่ะเซอร์ไพรส์ต่อก็คือมีสร้อยคอทองคำด้วยค่ะ
อุ้ย
ซ่อนอยู่ใต้เค้กกับคุณค่ะ
ครับ
ทำให้รู้สึกตื่นเต้นคุณแม่ก็กรี๊ดร้องว้าวกันไป
อืม
นึงแม่บอกทำไมตัดเค้กไม่ลงเอ๊ะมันติดอะไรไหนแงะดูหน่อยสิ
นี่ไง เท่านั้นแหละ
โอ้โห บ้านแตกกันเลยทีเดียว
ครับ
นะคะปลื้มอกปลื้มใจสิทั้งคนให้และคนรับเลยนะ
อืม
แบบนี้นะพูดได้เลยว่ามาอีกบ่อยๆนะลูกนะ
เออ
เออมาแม่รอต้อนรับอยู่เนาะ
<laughs>
อ่ะยินดีกับคุณแม่คุณลูกคู่นี้ด้วยเขาอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะก็ถือว่าเป็นไอเดียในการเซอร์ไพรส์วันแม่หรือว่าเป็นการบอกรักอีกรูปแบบนึงทั้งเงินทั้งทองให้กับแม่
ครับ อืม เนาะ Okay. ใช่
รับรองเลยนะว่าคุณจะมีเงินทองไหลมาเทมาเลยล่ะ
เนาะ
ค่ะ
เออ
อ่ะไอเดียได้แล้วนะ
แม่นะแม่นะ
ค่ะ
ได้ดูแบบนี้แล้วเชื่อว่าแม่หลายคนได้ไอเดียแล้ว
คุณแม่แบบ
<chuckles>
request เลยอยากได้อย่างนี้
ถ้าเป็นแม่ผมนะ
ยังไงฮะ
เค้กไม่ต้อง
ขอข้างในเลย
โอนมาเลยลูก <laughs>
<laughs> เออทางลัดเลยเนาะไม่ต้องมาเสียเวลาดึงอ่ะขอเลยดีกว่า
อ่ะขอให้มีความสุขทุกคนในวันแม่นะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องนี้ฝากเตือนภัยก๊าซหุงต้มถังก๊าซนี่แหละครับ
อืม
คำถามมันเกิดขึ้นเมื่อได้เห็นคลิปนี้ว่าเออถังก๊าซเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าเพราะบางถังมันชำรุผุพัง
ชำรุดมันผุมันกร่อน
แล้วถ้าเราได้เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันรั่วซึมออกมาจากถังก๊าซเห็นต่อหน้าต่อตาจะอยู่ไหม
โอ้โห
โอ้โหเพลงในคลิปมันอาจจะไม่ค่อยเตือนภัยสักเท่าไหร่นะชวนเต้นซะอย่างนั้นแต่เท่าที่เห็นเท่าที่ดูเต้นไม่ได้หรอกครับมันน่ากลัวฮะ
เออ อ่ะ ค่ะ จริงค่ะ
ชายคนนี้ฮะเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ลงใน TikTok แล้วระบุข้อความว่าตัวเขาไปซื้อข้าวแล้วเดินกลับผ่านรถคันนี้แล้วตัวเขาเขาบอกเขาได้ยินเสียงดังฟี่ฟี่ฟี่
อ่าเสียงอะไร
แล้วได้กลิ่นแปลกๆด้วย
ค่ะ
แล้วก็เดินกลับไปที่ร้านที่ร้านข้าวตรงนั้นแล้วไปบอกป้าป้าป้านี่เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับป้า
เออ
<laughs> คุณป้าที่เขาขายข้าวอยู่เขาก็วิ่งไปเรียกเจ้าของรถ
ค่ะ อืม
แต่อย่างนี้ฮะพ่อหนุ่มคนที่ถ่ายคลิปไว้เขาบอกว่าเจ้าของรถนะ
ค่ะ
ก็มาแบบชิวๆไม่ได้เร่งรีบอะไร
ค่ะ
เอาผ้าขี้ริ้วมาอุดรูรั่วที่ตูดถัง
วาย
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่
คือ แบบคือกะว่าอุดเอาไว้แบบนี้แล้วจบเลยอย่างนั้นเหรอ
คำถามมันเลยเกิดขึ้นว่าเอ้ยอันนี้เราไม่ได้มาโจมตียี่ห้อไหนนะแต่กำลังจะบอกว่าถังก๊าซอะถ้าเกิดว่าดูแล้วมันชำรุดทรุดโทรม
ค่ะ ค่ะ
ยังจะเอามาใช้อีกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มันได้มาตรฐานหรือเปล่าคุณชิสา
ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เสี่ยงอันตรายมากเพราะว่า
อืม
ถ้ามันรั่วแบบนี้เห็นชัดว่ามันมีก๊าซไหลออกมาแบบนี้คือมันพร้อมระเบิดเลยอะ
เออ เออ จริง
ถ้ามีประกายไฟมานิดนึงเนี่ยหมูไม่อยากจะคิดแล้วจุดเนี้ยค่ะมีถังแก๊สวางอยู่ถึงห้าถัง
โอ้โห
คุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะมีอานุภาพขนาดไหนถ้าหากมันระเบิดขึ้นมาจริงๆอะนะคะซึ่งต้องบอกนะว่าคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยคนที่เขาเอ่อขับรถตามมาแล้วมีบันทึกภาพไว้เนี่ยเขาบอกรีบสตาร์ทรถแล้วรีบหนีไปเลยนะคุณชนะ
นะ อืม โอ้ใครจะอยู่ล่ะครับแต่ตัวเขาเองก็พยายามแจ้งคนแถวนั้นแล้วนะให้ระมัดระวังนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมากซึ่งตัวเจ้าของคลิปเองเขาก็บอกว่าตัวเขาก็กลัวนะขนาดจะสตาร์ทรถยังไม่กล้าเลย
เออ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กลัวมันจะระเบิด
เออ
อย่างเคราะห์ดีครั้งนี้ไม่ได้มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มีความสูญเสียใดๆแต่ก็ฝากไปยังร้านก๊าซหุงต้มช่วยตรวจสอบด้วยนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเอาถังแก๊สเนี่ยไปส่งให้กับตามร้านค้าต่างๆผมเข้าใจอ่ะบางครั้งบางครามันก็ต้องเหมือนกับว่าใช้แบบ reuse
อืม
เอามา recycle คือถังก๊าซอ่ะ
เขาก็มาเติมก๊าซใหม่
อืม
แต่ถ้าทำด้วยมาตรฐานที่ดีในร้านที่น่าเชื่อถืออันนี้ได้แต่ถ้าหากว่าทำแบบไม่ปลอดภัยมันก็เสี่ยงเหมือนกัน
อืม เออ ก็เอามาดูกันมาฝากเตือนกันนะครับ
อืม ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับตัวเองเวลาไปห้องน้ำคุณนึกภาพไหมว่าคุณแบบไม่ไหวแล้วอะแต่พอเปิดชักโครกปุ๊บคุณเจอสิ่งนี้แล้วคุณจะทำยังไงคะ
เออ
เจอหนูอยู่ในชักโครกค่ะคุณชนะ
โอ้โห อยู่อย่างนั้นเลยเหรอ
หนูตัวเป็นๆเลยค่ะเนี่ย
หนูเอ้ย
โอ้ยหนูทำไมไปอยู่อย่างนั้น
แล้วเหมือนกับมันเล่นน้ำอย่างสบายใจ
แล้วแล้วคุณเชื่อไหมว่า
<laughs> ยังไง
เรากดน้ำไล่มันก็ไม่ไปนะ
มันยังไม่ยอมลงไปเหรอ
มันว่ายเก่งมากลอยคอรอคออยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้โธ่เอ้ย
จะทำวิธีไหนให้น้องหนูออกมาดีคุณชนะ
ไอ้หนูอย่าอยู่ตรงนั้นเลย
โอ้ยหนูจะทำยังไงล่ะคะพี่
หนูออกมาดีๆเถอะ
พี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
พร้อมจะช่วยอยู่แล้ว
พี่มาอุ้มหนูเลยค่ะพี่
<laughs> เอาแต่อย่างนี้นะเห็นแล้วเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
เออ
หนูบ้างหรือบางทีเป็นงูบ้างโผล่มาจากตรงเนี้ย
จริงค่ะคุณผู้ชมบางทีมีตัวอะไรแปลกๆนะมันกำลังโผล่มาแบบนี้นะอันตรายนะคะแล้วก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยว่าเออบ้านของเราห้องน้ำของเรามันมีรูอะไรที่จะทำให้สัตว์มีพิษเข้ามาหรือเปล่า
ก็ช่าง โอ้ยแล้วโผล่มาเงี้ย
นะ แล้วหนูฉกหนูกัดขึ้นมาทำไงอ่ะ
หนูหนูมันไม่ฉกครับหนูมันกัดไม่ใช่งูคุณชิสา
<laughs> เออมันพุ่งขึ้นมา ทำยังไงอ่ะยังไงขอบคุณเจ้าของคลิปนะคุณแท็บทอมโมบายนะคะ
เออ อ่ะเปลี่ยนอารมณ์มาหาคาเฟ่ชิลๆแถวกรุงเทพเรานี่แหละ
ดีเลยดีเลย
อ่ะในช่วงสะบัดรอบกรุงวันนี้จะพาไปนะครับไปรู้จักกับชันเก้บาร์เขาบอกว่าเหมือนกับก๊อปปี้เอาญี่ปุ่นมาไว้ในเมืองไทย
ค่ะ ว้าว
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปติดตามพร้อมกันในช่วงของ
สะบัดรอบกรุง
สะบัดรอบกรุง
วันนี้จะพาทุกคนมาจุดเช็คอินใหม่ใกล้ตลาดพลูแต่ได้อารมณ์เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่น แล้วเขาก็จะมีซุ้มอาหารเรียงรายแบบนี้เลยนะคะ ไว้วันหยุดนี้หาเวลามากันนะคะ
โอ้
ว้า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
วอาริกาโตโกไซมา
โอ้ เซมาเซ เซมากุเต
<laughs> ระวังโดนนะเดี๋ยวจะโดนเตะนะ
อ้าวคุณผู้ชมฮะมันว้าวมากๆเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆเนาะ
ค่ะ
ที่นี่คือร้านซันเก้บาร์อยู่ในโครงการ Rainforest นะครับตั้งอยู่เลขที่หนึ่งสามเจ็ดซอยรัชดาภิเษกสิบเจ็ดถนนรัชดาภิเษกแขวงตลาดภูเขตธนบุรีกรุงเทพ
อ่าฝั่งธนนะไม่ใช่รัชดาภิเษกฝั่งนี้นะไม่ใช่นะ
ฝั่งธน ไม่ใช่ฝั่งนี้นะอยู่ทางฝั่งธนนู่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ลับที่ไม่ลับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใจกลางเมืองอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึง
ก็จริงอะใครจะไปคิดว่ามีคาเฟ่สวยๆแบบนี้อะ
โอ้ยไอ้แผ่นๆนี้อยากกินจังเลยอ่ะ
มันคืออะไรคุณชนะ
มันเหมือนเป็นปลาหมึกอ่ะแล้วมันบดแบบ
อ๋อ
อัดให้มันเป็นแผ่นแบนๆอย่างเงี้ยไปกับแป้งอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกว่าว่าอะไรนะแต่เห็นแล้วน่ากินอ่ะ
อ๋อ สไตล์ญี่ปุ่นเนาะ
เขาบอกว่ามันมีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นแบบธรรมชาติล้อมรอบแบบนี้
ค่ะ
ยิ่งไปนะยิ่งดีแล้วคุณไปสักทีคุณจะหลงรัก
เออ อู้ ไว้
เขาบอกว่าวิวสวยธรรมชาติและปลาคาร์ฟก็งดงาม
โอ้โหคุณบรรยายได้ล้ำลึกจริงๆดิฉันอยากจะไปแล้วเนี่ย
เอาเมนูเมนูกันบ้างเขาบอกอาหารคาวหวานเพียบที่สำคัญคุณต้องไปดื่มสักครั้งกับชาครับแต่ชาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็ต้องชาเขียว
ค่ะ อ๋อ อุ้ยทาโกยากิ เออดีเลยดีเลย
กาแฟก็ได้สเต็กก็มาแบบนี้
แล้วจัดเป็นชุดอาหารแบบนี้มาเนอะน่ารับประทานมาก
ใช่ครับคุณชิสาอ้าวใครสนใจอยากจะไปร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เก้าโมงเช้าจะถึง สิบแปดนาฬิกาส่วนวันจันทร์ขอหยุดวันหนึ่งนะ
ได้จ้า
เดินทางยังไงดีถึงจะสะดวก
ค่ะ
นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปไหมเล่า
ไปลงที่
สถานีตลาดภู
ถึงเลยไหม
ยังจะเดินอีกร้อยเมตร
โอเคได้ออกกำลังกาย
ถูกต้องฮะใครไปไม่ถูกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเราขึ้นเอาไว้แล้วนะ
ค่ะ
ทั้งในหมายเลขโทรศัพท์นะ
อืม
รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ซันเกบะ
เออเอาถ่ายหน้าจอนี้ไว้เลยคุณผู้ชมจะได้เอาไปดูนะเวลาที่เราจะไปกันในกรุงเทพใกล้ๆนี้ด้วยนะ
Okay. อืม ครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเราจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยนะหรือแม้แต่อยู่บ้านก็ตามเราก็ต้องอยู่กับคนที่เรารัก
ถูก
อยู่กับคนที่ใช่แต่สำหรับหนุ่มคนนี้นั่งอยู่กับใครทำไมกล้าเหลือเกิน
อืม
สะกิดยิ้ม
โอ้โห
โอ้โหมานั่งทำหน้าหมาอยู่ได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพูดว่านั่งทำอะไรนะ
นั่งทำหน้าหมา
เออจริง
<laughs> เฮ้ยแต่ดูไปดูมาไม่ได้ทำหรอกคือเป็นหมานั่นแหละ
แต่เรื่องของเรื่องทำไมผมยาวงั้นน่ะ
โอ้ยคุณขาก็ใส่วิกสิไหมล่ะ
เออแต่เรื่องของเรื่องนะคนถ่ายคงจะเป็นแฟนสาวใช่ไหม
เออก็แบบแอบสงสัย
เอ๊ะแฟนหนุ่มเรา
เออ
นั่งอยู่กับใครผมยาวสลวยสวยเก๋
โอ้โหผมดำด้วย
พอหันไปดูเท่านั้นแหละเฮ้ยเธอ
อืม จมูกโด่งจัง
เธอไปทำศัลยกรรมที่ไหนมา
<laughs> ตาเธอก็สวยดีนะ
เออ
เออเราอยากทำบ้าง
ว่าแล้วไม่ได้ทำ ฉันเป็นหมา
ห้องห้อง
<laughs> เออแต่ก็ดูสนุกดีขำๆ
เฮ้ยแต่หมาดูไม่เล่นด้วยเนาะ
<laughs> ดูแบบ ฉัน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> เหมือนโดนบังคับมาแต่ก็ดูขำๆเป็นคอนเทนต์คุณผู้ชมฮะใน
เออ
TikTok ของคนนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาสร้างความสนุกสนานให้กับเราแบบนี้ครับ
ค่ะ คุณวิดีโอ ดิฉันว่าถูกใจคนที่รักสุนัขแน่นอนบางทีเราอยู่บ้านเพลินๆเบื่อๆแล้วก็จับแต่งตัวให้น้องหมาก็น่ารักดี
เนาะ อืม ดีเหมือนกัน
ค่ะ
เปลี่ยนอารมณ์ฮะไปดูเรื่องของผัวผัวเมียเมีย
อ๋อ
อ่าผมเชื่อว่าคุณสามีทุกคนรักและเป็นห่วงภรรยาอยู่แล้วแต่บางครั้งบางคราเราก็มีความรักตัวเองบ้างนิดนึง
<laughs>
แอบจิกเงินภรรยา
นี่
อย่าไปคิดเชียวนะเพราะถ้าจิกมาแล้วก็เขาจับได้แน่นอนครับ
เอาตังค์ไปเท่าไหร่
เอามายี่สิบ
มาค้นก่อนเลย
ค้นอะไรอีกล่ะ โอ้โหไม่มีอะไรหรอก
แล้วนี่อะไร
ตังค์ที่โบให้ไว้เมื่อวานยังไงพี่มันไม่ได้ใช้ อะไรอีกล่ะ โอ้โห
ไม่ใช่ หกพอสามหนึ่งเจ็ดเก้าสามศูนย์แปด ชัดไหม รู้ใช่ไหมว่าจิ๊กเงินเมียแล้วต้องโดนอะไรอ่ะ
โอ้โห
ตอนแรกผมคิดว่าเขาทำเป็นคอนเทนต์
ค่ะ
แต่ผมดูหน้าเมียคนนี้แล้ว
ผมคิดว่า
มันคือเรื่องจริงครับ
<laughs> เฮ้ยใช่แว็บแรกดิฉันดูเนี่ยดิฉันก็คือคิดว่าเอาก็คงทำหยอกๆกันแต่ดู
เออ
inner สายตาน้ำเสียงของผู้หญิงคนนี้แล้วจริงจังนะคะ
ถึงขั้นถ่ายธนบัตร
เออ
ถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะดูไอ้เลขธนบัตร
เก้าสาม
ไอ้เลขธนบัตรนะมันก๊อปปี้กันไม่ได้แล้วมันไม่เหมือนกันนะ
มันแตกต่างกันแต่ละใบแต่ว่าถือว่าเธอทำงานอย่างเป็นระบบนะ
โอ้โหชัด
คือ วันหนึ่งเนี่ยให้แบงค์อะไรกับสามีไปเธอมีหลักฐาน
ใช่
ดังนั้นคุณสามีจะมาแอบอ้างว่าเป็นเงินเก่าของวันเมื่อวานไม่ได้
ไม่ได้
นี่ไงเธอรู้เลยว่าไอ้เมื่อวานอีกเลขนึง
โอ้โห เออ
แล้วใบวันนี้อีกเลขนึง
โอ้โห
แสดงว่าวันนี้ ที่ได้มาเนี่ย จิกมาใช่ไหม
แล้วจับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้
โอ้โห
คุณดูสิข้างหน้าเมียน่ะ
อืม
อีโต้
มีดและเขียงพร้อม
เมียจ๋าวางมีดลงก่อน
เออ
แล้วค่อยๆควักที่เหลือออกมารีบสารภาพเลย
โอ้โห
ผมว่าในกระเป๋ายังมีอีก
ไม่งั้นโทษหนัก
เวลาขโมยทั้งทีอะเชื่อเหอะ
จะหนักกว่าเดิม ทำไม
เราไม่ขโมยทีสิบยี่สิบบาทหรือว่าร้อยหนึ่งหรอก
หรอ
มันต้องเอาให้คุ้ม <laughs>
แต่ว่าโทษมันจะหนักมากไหมคุณชนะ
เอาก็เผื่อรอด
โอ้โห นี่ไงคิดอย่างนี้ไงไม่รอดหรอกค่ะ
มันไม่รอดแต่มันไม่รอด
ไม่รอดไม่รอดเนาะ
เอาเอาดูกันขำๆแต่ไม่รู้คู่นี้เขายังขำอยู่ไหมไปดูต่อแล้วกัน
เออ เออ ค่ะ
TikTok ของคุณที่ใช้ชื่อว่าอินดี้มาเฟียบีโบ
เออ
ไปดูสินะ
ว่า
ว่าเขายังดีอยู่ไหมสำหรับคุณผู้ชายนะฮะ
เออแต่ว่าก็ไปอุดหนุนเขาหน่อยนะเขาขายไก่ใช่ไหม
เออ นะ
อะไรทอดสักอย่างเลยเออน่ากินน่ากินนะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ค่ะ นี่เลยพาไปดูเรื่องราวแบบแปลกๆนี่ที่กินแปลกๆค่ะแปลกด้วยเสียวด้วยเอ้ยเสียวยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะขึ้นสดๆผ่านหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ อยากรู้อยากรู้ว่าที่เคยไปกินข้าวแปลกๆอ่ะคุณผู้ชมเคยไปทานที่ไหนกันบ้าง
โอ้ โอ้มันก็มีมากมายหลายที่นะมีอยู่สถานที่หนึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมดูหน่อยมันก็แปลกดีเหมือนกันกับสถานที่ในการทานข้าวตรงนี้
ค่ะ
แล้วไม่ใช่มากันแค่คนสองคนนะ
โอ้เยอะเลย
โอ้โหนั่งกินกันเพียบเลยครับ
โว้โว้โว้
โอ้โห ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
อะไรของคุณ
เพลงเขาร้องงี้
อ๋อแต่ดูเพลงดูชิลมากเลยค่ะ
มันยิ่งใหญ่อลังการจริงๆดูสองข้างทางไม่มีใครไปนั่งหรอกมานั่งอยู่บนรางรถไฟเนี่ย
เฮ้ย
เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยค่ะแล้วดูแต่ละคนนั่งกินจริงจังเหมือนปักหลักนั่งทานนานแล้วนะ
อ่ะให้ดูแบบนี้อย่าอย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะชาวไทยทั้งหลาย
ทำไมอ่ะ
รวมไปถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วย
เพราะว่า
ไอ้ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันอยู่ที่นู่นกัมพูชา
ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ในเมืองไทย
อ่ะโล่งใจไปหนึ่งแต่มันก็รางรถไฟอยู่ดีจะรถไฟประเทศไหนก็น่ากลัวนะคุณ
ใช่ครับเห็นแล้วก็สงสัยยังไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดรถไฟมันแล่นมาเนี่ย
เออ
โอ้โหเละเลยนะครับ
<laughs> ไม่อยากจะคิด
ซึ่งผมเองก็ได้แต่เดา ว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นทางรถไฟเก่าหรือเปล่า
ที่เขาไม่ใช้สัญจรแล้ว
ใช่ไหมถึงปล่อยให้คนมานั่งรับประทานกันได้หรืออาจจะเป็นช่วงที่รถไฟมันยังไม่ได้แล่นผ่าน
ค่ะ
มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ Amazing ของประเทศเขาก็ได้
เออ อันจีนกัมพูชา
เหมือนอย่างบ้านเรา
ตลาดร่มหุบ
ใช่ไหม
เออ
มันก็มีเป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะแสดงว่าเขาต้องคำนวณเวลาเป๊ะมากต้องรู้เวลาขยับเวลากินอ้าวสมมติเรานั่งสาวเส้นขนมจีนอยู่อย่างนี้ยังไง
เนาะ อ่ากำลังซวบซวบซวบ
อ่ารถไฟมาแล้วปูนปูนทำไง
อ่ะยกเลย ยกเก้าอี้ยกโต๊ะรวมไปถึงเส้นขนมจีนทั้งชาม
คาปากคามือนั่นน่ะ
ไปกินข้างๆแทน
โอ้โหมันก็จะ
ใครจะนั่งให้รถไฟเหยียบเหรอ
สมบุกสมบันนิดนึงนะ
นะ
มันเป็นการกินที่พิสดารและหวาดเสียวไปในตัว
เอามาให้ดูเฮ้ยมันแปลกดีเหมือนกันเออ
เอออ่ะเอาก็ฟังเป็นข่าวเป็นคราวแล้วกันยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนาะถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังนะคะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นปัญหาภายในครอบครัวระหว่างพ่อกับลูกค่ะดูท่าทางว่าลูกสาวจะงอนพ่อหนักมาก
ไม่ลงตัวแน่ๆ
ถึงขั้นขั้นเดือดร้อนพ่อเลยค่ะเดือดร้อนยังไงกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้มาดูความน่ารักของเด็กๆเวลาเขางอนผู้ปกครองถามคุณชิสาคุณมีทั้งลูกชายทั้งลูกสาวเขาก็เคยงอนคุณบ้างแหละผมว่า
ใช่ค่ะ เออถ้างอนพ่อก็จะมาหาแม่ถ้างอนแม่ก็ไปหาพ่อ
อย่างนี้ลูกสาวเนี่ยเขางอนคุณพ่อไง
ค่ะ อ๋อแล้วทำไงอ่ะ
คุณพ่อคนนี้เดือดร้อนเลยเพราะลูกสาวเขาพูดแบบนี้ครับ
เพราะว่า
ไม่ต้องมาตรงไหนอ่ะ
ตรงไหน
โอ๊ย
ชอบจริงๆเด็กเนี้ย ถ้าร้องไห้ร้องได้เลยนะ
หนูก็เอาพ่อใหม่หนูก็เอาพ่อใหม่อ่ะ
อยากร้องไห้เหรอ
อยากเอาพ่อใหม่ว่ะ
อ่า
สวยแล้ว
เออหนูจะเอาพ่อใหม่อ่ะ
request ขอพ่อใหม่เลยเลยลูกเอ้ย
เดือดร้อนเลยทีเนี้ยพ่อ
แล้วแม่ได้ยินด้วย
แม่ดีใจใหญ่เลยอ่ะ
นั่งยิ้มคิกคิกคักคักคิกคิกคักคัก
<laughs> ถูกใจแม่
โอ้โหอย่าทำอย่างนี้เลยลูก
เออ
พ่อเขาก็รักลูกอยากให้ลูกทำการบ้านก็คงจะช่วยสอนแล้วก็แกมแกมบังคับ
ค่ะ อ๋อ เออ
ลูกเขาก็เลยแอบมีน้ำตาเหมือนกับว่าโดนกดดัน
เออเข้าใจเด็กนะคุณเนี่ย
เอาก็อย่างว่าแหละเขาก็ตั้งใจอยากให้ลูกตั้งใจทำการบ้านตัวพ่อเองนี่ยอมนะเสียสละยอมให้ลูกบ่นยอมให้ลูกว่าเลยนะเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ เออสุดท้ายลูกบอกจะอยากได้พ่อใหม่
อืม
พ่อต้องทำใจแล้วนะทีเนี้ย
อ๋อเอาพ่อบอกไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวไปหาแม่ใหม่ก็ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เอออะ
ขอขอบคุณภาพนี้นะครับจากที่ตกคนนี้ด้วย
ค่ะ
นะ
น่ารักมาก
ที่เอามาให้สนุกกันคุณหนูฟรอง
ขอบคุณผู้ชมด้วยค่ะส่ง Line มาพูดคุยกันนะคะมันดีต่อใจเราก็เลยจะมีสิ่งดีๆให้คุณผู้ชมได้ดูต่อก็คือเรื่องราวความสวยงามของนางถ้วย
ครับแล้วก็รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาของเราสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง